ใช่ค่ะของรุ่นพี่ค่ะ มาแสดงความยินดีค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาบอกเป็นคอลเลคชันเชียร์
อ๋
เราก็เลยต้องมาเชียร์ไปกับเขานิดนึงค่ะ
อ ชื่อเราตรงเลย
คอลเลคชันเชียร์นี่เป็นยังไง
ใช่ที่ตรงๆค่ะ
เออ
คอลเลคชันเชียร์เป็นยังไงเอ่ย
อะไรนะคะ
คอลเลคชันเชียร์มีความพิเศษยังไง
ถามเจ้าของแบรนด์ได้เลยค่ะ
<laughs> ในส่วนนี้ก็ยังไม่ได้รับข้อมูล
ไม่ รู้เรื่องราวอยู่
เออ
คือเหมือนแบบว่าเขาบอกว่าเป็นแบบเหมือนฟองแชมเปญที่ฟู่ฟ่า ฉลอง 10 ปีนี่นะคะ
เออ เออ
ก็เลยเป็นคอลเลคชันเชียร์
อ่าเหมือนเชียร์เลยก็จะมีความฟู่ฟ้าเหมือนฟองเบียร์
ฟูฟ่าใช
เอ่อ
ฟองเบียร์
เออ
อุ๊ย อันนั้นโทษนะคะ ถ้าเป็นสาขาทำนายวัตถุมึนเมาเนี่ย ดิฉันยกให้คุณเอมี่กลิ่นประทุมกับคุณนัทพิพัฒน์เท่านั้น
อันนั้นยอม
อันนั้นยอม
ไป
อันนั้นยอมค่ะ อันนี้เป็นสายเก๊กฮวยไม่มีฟองค่ะใช่ค่ะ
เออ อ่า
ใส่แล้วสวยเหมือนเชียร์ไหม
ใส่แล้วสวยเหมือนเชียร์ไหม ต้องให้คุณลูกค้าเป็นคนบอกค่ะ
เออ
อุ้ยผมยาว
ยังไงนะคะ
จะสวยหรือเท่จะสวยหรือเท่
ถ้าถูกยังไงนะคะถ้าถูกยังไงนะคะ
ถ้าถูก
เชียร์ทำดีๆเป็นดารา
ฮะ
ทำดีๆ
พูดจริงนะดาราทุกคนทำไม่ดีเพราะ
เอาจริงๆตอนนี้จะเป็นสวยหรือเท่
เป็นคนเท่ที่มีความสวย
อ่า
ใช่แต่โทษนะ
ผสมผสม
จะสวยหรือจะเท่เนี่ยให้คนอื่นเป็นคนบอกเราไม่ควรจะชมตัวเองเนาะ
เฮ้ยพูดได้เลยยุคใหม่
พูดได้เลยจริงเหรอ
มั่นใจจากภายในสู่ภายนอก
มั่นได้เลยมั่นได้เลย
เอ้ยงั้นมันสวยมากเลยนะ แล้วก็
เออ
มันจะมีใครต้าน
เออ
ยากแล้วนะ
นี่
ใช่ ถ้าไม่ใช่ไฟแดงก็คือไม่หยุดแล้วนะ
นะ
เรามีมงเรามีต
เรามีมง เรามีตำอะไร
เออ ตำแหน่งตำแหน่ง
ตำแหน่งอ๋อ เมื่อกี้ตำลึงค่อนข้างหิวข้าวอยากกินต้มเลือดหมู
ต้องขึ้นภาพไหม นักข่าวต้องขึ้นภาพอินเสิร์ตไหมตอนมีมง
และ อุ๊ยอย่านะ เดี๋ยวเก๊กการก้าวเขาไปเอ็มอุ๊ย
อุ๊ย โอ้ย
อุ๊ย
รถทูเหรอ
อย่า spoil
เขาไปมงใหญ่เหรอ
ว่าปล่อยข่าวแล้วว่า
มึงก็หาเรื่องให้มัน
ปล่อยข่าวแล้วว่า
อะไรนะคะ
ปล่อยข่าวแล้วว่าปล่อยข่าว
ไม่บางคนเขาแบบมงตอนเด็กไง
เออ เออ
แล้วเห็นบอกว่ามีข่าวว่าเขาจะไปมงใหญ่ อุ๊ย
เออยังไงเห็นข่าวเพื่อนไหมได้เช็คไหมได้เช็คไหม
หลุดอีกแล้วว่าหลุดอ่ะ
เห็นแล้วก็รู้สึกว่าคนปล่อยข่าวคือคนเนี้ย
กูแล้ว กูเมา
คนปล่อยข่าวอยู่นี่
กูรับรวมเลยเหรอเออรับจบ
รับ จบให้หน่อย เฮ้ยแต่ถ้าเพื่อนไปจริงๆยินดีนะ
เออ ทำไมเรามองว่ายังไงว่าเพื่อนเหมาะยังไงกับบริบทเวที
เหมาะสมมาก
เออ
เหมาะสมมาก แล้วถ้าจะต้องไปแบบระดับแบบ universe หรือจะไประดับโลก หรือจะไประดับอินเตอร์ก็จะไปเชียร์เพื่อน
เฮ้ยพูดแล้วนะ
ไป
เออ
แต่เพื่อนไปไหมให้เพื่อนตอบค่ะ
เออ
เราเห็นภาพเขาไหมเห็นภาพเขาใส่มง
เห็นภาพ
เห็นภาพเขาใส่ส้นสูงแบบเดินสับอะไรเงี้ย
เดินสับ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 ไหม
ไม่มีใครมีฟาร์มผมส่วนตัวได้เท่าเขาอีกแล้ว
อ่า
ฟาร์มที่มันจะเพื่อรับมงที่ใหญ่ขึ้นจะมีใครนอกจากเกตการก้าว
นี่โค้ชเชียร์
ก็คือแค่เห็น
นี่ดิฉันอย่าต้องหาว่าล้ำเลิกบุญคุณนะคะ
อ่า
ตอนที่เขามาประกวดมิสทีนไทยแลนด์เนี่ย
เออเอาละ
เชียร์เป็นคนเขียนหัวบิลว่าคนนี้คือมิสทีนไทยแลนด์ปีนั้น
หรอ
ดอกจันแล้วเขาได้เพราะคำนี้ของเชียร์
เขาเรียกว่า
ล็อกมงเลยเหรอล็อกมงเลยเหรอ
ผู้แจ้งเกิด ผู้แจ้งเกิด
ผู้มีพระคุณดีกว่า ผู้มีพระคุณค่ะ
คือแค่เขียนหัวกระดาษนี่คือเรามีพระคุณเลย
ใช่เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าคณะกรรมการอาจจะไม่เห็นบ้างไม่เห็นบ้างเห็นตรงกันแบบอาจจะไม่แบบมีหลายทัศนคติ
อันนี้คือยอมรับไง
แต่เรียกว่าเราเป็นคนชี้นำ
ใช่ เพราะว่าเราหลักแหลมไง
อ่า
เราหลักแหลมคือเราเขียนปุ๊บแล้วก็คือทำให้เขาได้มง
อ่
ใช
ก็คือเรี่ยกว่าล็อกมงให้เลยตั้งแต่แรก
า
ใช่ค่ะล็อกมงใช่ใช่คือ
ตรงนี้เราคิดว่าเขาต้องตอบแทนเรายังไงดี
ก็เขาต้องทำทุกอย่างที่มีอ่ะ
อ่า
คือจะสวดมนต์จะทำอะไรเขาต้องระลึกถึงเชียร์คนแรกก่อนครอบครัวเขาอีกนะ
อ่า อ่า
ใช่เพราะเชียร์คือผู้มีพระคุณที่ทำให้เขาได้มีรายได้ทุกวันนี้ที่ไป
เออ
แต่ใดๆคือเกรซรู้ตัวหรือยัง
เลี้ยงครอบครัวอีกทีหนึ่ง อะไรนะคะ
ใดๆเกรซรู้ตัวหรือยังว่าแบบ
น่าจะรู้แล้ว ส่งไว้ไปแล้ว
เป็นคนมีพี่จุ๊บ
ส่งไว้แล้วเหรอ
เออ
เป็นคนมีพระคุณ
ใช่ใช่เขารู้ตัวค่ะเขารู้ตัวเพราะว่า
เอาเขารู้ตัว
เออ
เขาระลึกอยู่ตลอด
เออ
อ๋อ
คือต่อหน้าเขาเฮ้ยนี่มึงกูอะไรอย่างเงี้ยหลังๆเขาเรียกคุณท่าน
เออ อุ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่คุณท่าน
คือคานเข่าแบบนอบน้อมหาเรา
อย่าบอกใครนะ
เออ
อันนี้เรื่องระวังละ
อันนี้มึงแกป้องไม่เลยอ่ะเออ
ค่ะฉะนั้นแล้วครั้งนี้เชียร์ก็จะกาหัวบินว่าเนี่ย MU อุ๊ย
ไม่เอา
อุ้ย
อุ๊ยมันไม่จำกัดเวที
จริงๆเรามองว่าเราเชียร์ไหมสำหรับตัวเราเชียร์ให้เพื่อนไปประกวดไหม
เออถ้าเพื่อนไปจริง
เชียร์เลยใช่เพราะว่าคือเขาเหมาะ
หรอ
จริงๆค่ะเขาเหมาะจริงๆ
อย่างความติดตลกติดอะไรอย่างเงี้ยกลัวไหมว่าภาพลักษณ์นางงามหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือต้องบอกว่าอันนี้คือความเป็นนางงามที่จริงใจ
อ่า
นะคะคือเขาติดแกรมมาเยอะละ
อ่า
แต่วันนี้คือเขาจะมาเหมือนแบบทำให้เด็กดูอะว่าติดแกรมเวลาไหนติดมงแบบติด
เออ
ต้องทำยังไง
ขำเวลาไหนต้องทำยังไงแบบไหนใช่ค่ะใช่
อ๋อ
ก็คือจะเป็นนางงามมิติใหม่
มิติใหม่
ที่เน้นฮาเป็นหลัก
ใช่แล้วก็ส่วน
ออกมาให้สัมภาษณ์นี่คุยกับเพื่อนยังคุยกับเพื่อนยัง
ไม่คุย
ไม่คุยด้วย
คุยทำไม
หรือเราจะรับบทเป็นพี่เลี้ยงเลยไหมล่ะแบบส่งเลยดันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไหมเป็นสปอนเซอร์ไหม
คือเราอ่ะจะเป็นพี่เลี้ยงอีกทีหนึ่งที่ต้องให้นางงามมาดูแลเราต่อด้วยและเขาก็ต้องดูแลตัวเองด้วย
อ่า
เดี๋ยวให้เขาไปได้มงมาก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวว่ากันค่ะ
นี่
เราจะสปอน เราจะสปอนขนตา
อ๋อ
ใช่ขนตา
ซึ่งเป็นขนตาตลาดด้วย
ก็ไม่ขนตาที่เราใช้นี่ไง
ที่ใช้แล้วด้วยอ๋อเพราะรักโลกมีคอนเซ็ปต์มีโครงการเพราะพนักงานไม่มีโครงการ
ใช้แล้วแล้วก็ไปติดเขาอีกที ถูกอันนี้คือคอนเซ็ปต์ eco นะคะแล้วก็รถเนี่ยเราจะไม่ส่งเขานะเราจะให้เขาเดินไป
อ่า อ่า อ่า
ใช่เดินไปเพราะว่ารักโลกไงเราจะไม่เพิ่มมลภาวะให้โลกใบนี้
ว่ามันไม่ลงแล้วแหละ
ดูจริงจังมาก
ถ้าสปอนเซอร์ให้ขนาดเนี้ย
เอาเหรอ
ตอนนี้แฟนนางงามเริ่มสงสารเกรซละ
เริ่มสงสาร
เริ่มสงสารแล้วเริ่มไม่รู้สึกไม่อยากให้ประกวดละ
ถ้าสงสารอย่าลืมโหวตและเชียร์ให้เขา
อ่ายุ
เอาจริงๆวันนี้ที่เราจะมาคุยทั้งหมดเราจะคุยเรื่องนี้จริงๆเหรอคะเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่หรอกมันเข้ามาเอง
ยังไม่ได้เข้าเลย
เดี๋ยวไม่
มันเข้ามาเอง
เดี๋ยวเข้ามันเอง
เออมันเข้ามาเอง
โอเคโอเค
พอเรื่องของเราบ้าง
อ่ะเรื่องของเชียร์หน่อยเรื่องของเชียร์
ไม่ใช่ว่าคุยเรื่องเพื่อนสนุกกว่า
อ่ะเป็นยังไงตอนนี้
ตกลงหัวใจเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
ได้ยินข่าวมีคนคุยแล้วเหรอคะ
มีคนคุยนี่ไงเราก็ถือว่าเราคุยกันอยู่นะ
ไม่นับไงแบบนี้ไม่นับ
เออ
แบบพิเศษเพิ่มลูกชิ้นนิดนึง
พิเศษ
เพิ่มลูก
คุย
เอาคน
ชิ้น
สื่อสารอ่ะ
พิเศษเอาคนพิเศษ
ธรรมดา50พิเศษ60
เออ
ใช่ตอนนี้ก็เลยคุยกับคนอายุ60อยู่ค่ะ
อ่าเชียร์อย่าพูดไปเรื่อยนะนักข่าวไปเขียนจริง
ใช่ เขียนจริงเหรอ
เออ
เดี๋ยว fake news เดี๋ยว
ค่ะ
fake news
เออเอาให้พาดหัวได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะเอาก็ถ้าเดี๋ยวมันจะมี fake news ใช่ไหมตั้งแต่ที่คุยมาทั้งหมดยังไม่มีอะไรจริงเลยค่ะ
on ไม่ได้ได้ไหมขอได้ไหมที่คุยมา20 นาที on ไม่ได้
เชื่อเลยค่ะที่ on มันคุยมาทั้งหมดเนี่ย on หมดเลย และไอ้ที่แบบของเชียร์มันจะเหลือนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ
เออไม่เอาจริงๆตอนนี้คือมันมีคนคุยแล้ว
ก็มีคนคุยแล้วค่ะ
เออแต่
นานหรือยัง
ใช่
ว่าคนนี้เรา
คะ
ไม่เปิดตัวเนาะ
ก็ให้มันเป็นเรื่องปกติไปคือเปิดไม่เปิดเนี่ยเอาจริงๆแล้วปกติที่ผ่านมามันก็ไม่ได้ตั้งใจจะเปิดหรือไม่เปิดอะค่ะเราก็ใช้ชีวิตปกติแต่แค่ว่าไม่ได้อยู่ดีๆออกมาแบบโอ้
เออ
grand opening อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็น
เออ
feel นั้น
จริงไหมว่าแค่เพื่อนรอบตัวเองก็บางคนหลายคนก็ยังไม่รู้เลยว่าเธอคุยกับใคร
จริงจริง
ทำไมอ่ะแม้แต่เพื่อนก็ไม่บอก
ไม่เพราะว่าคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือเราคุยเนี่ยเหมือนแบบมันเป็นเรื่องของบุคคลกับบุคคลเนาะแล้วก็คือบางทีอ่ะมันก็คนสองคนมาคุยกันมันมีอะไรที่มันต้องศึกษา
อ่า อ่า
เอาพูดตรงว่า
เพื่อนไม่ต้องสาละ
คุย เดี๋ยวให้มันแบบว่าเขาเรียกว่า
ชัวร์ชัวร์
ชัวร์ในการที่เราจะแบบไปไหนมาไหนทำอะไร blend in กับกลุ่มเพื่อนเนี่ยมันจะเป็นอีก
เออเออ
step หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะคือเอา step ของบุคคลสองคนเนี่ยให้มันรอดก่อนตอนนี้
เออ สองคนก่อน เออ
นานหรือยังคะที่คุยกันมา
คุยนะเชียร์เป็นคนคุยนานค่ะหมายถึงว่าแบบศึกษาแต่ละคนแบบกว่าจะไม่ใช่ว่าศึกษาหลายคนนะแต่ว่าหมายถึงการคุยกับคนที่จะเป็นใช้เวลามากใช้เวลามาก
ใช้เวลา
20 ปีแล้วเนาะคนนี้คุยกันมา
อันนี้
ใช่ก็ตั้งแต่ประมาณ4 ขวบ
เออ
อันนี้เลิกออนไม่ได้แล้ว
อะไรของมึงเนี่ย
อันนี้เลิกออนไม่ได้แล้ว
จริงๆแล้ว ระยะเวลาที่เจอเขาเริ่มคุยกับเขาจนถึงตอนนี้แบบนานค่ะกี่
โอ้
หลัก
เดือนหลัก
ก็หลาย
เดือนหลักปี
เดือนค่ะหลายเดือนหลายเดือนละหลายเดือนละ
เออ
ขออนุญาตถามพี่
ถูกใจอะไรเขาเอ่ยถูกใจอะไรคนนี้ถึงได้แบบให้เป็นคนพิเศษณตอนนี้
ใช้คำว่าสบายใจ
อืม
สบายใจแล้วกันคือเราชอบอะไรที่เหมือนแบบคือคนที่ทำอะไรหลายๆอย่างอยู่แล้วซึ่งทุกคนมันก็คงจะต้องการใครที่สบายใจนั่นแหละค่ะแค่นั้นเอง
เห็นไหมสบาย อืม หลายคนสงสัย
พาเจอคุณพ่อคุณแม่ยัง
อะไรนะคะ
มีโอกาสพาเจอคุณพ่อคุณแม่ยัง
โอ้ยเพื่อนยังไม่เจอเลยนะตอนนี้
เพื่อนยังไม่รู้เลย
<laughs> ยังเจอบางคนเจอบางคนยังไม่ครบทุกกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
เอาแสดงว่าเพื่อนคนไหนไม่ได้เจอไม่สนิทจริงอะดิ
ว้ายแรงมาก
แรงมาก
หลายคนเลยนะ
ซึ่งคนนั้นคือเก๊
ปั่น
กู
การก้าว
ปั่นปั่นอีกแล้วอ่ะ
กูด้วย
แล้วมึงด้วย
ปั่นอีกแล้วอ่ะปั่นอีกแล้วอ่ะ
เออ
ปั่นอีกแล้วอ่ะ
ปั่น
ปั่น
เออปั่นตลอด
เอาจริงๆตอนนี้หลายคนสงสัยว่าสรุปว่าเชียร์คุยผู้หญิงผู้ชาย
ยังไม่ครบทุกวงค่ะยังไม่ครบทุกวง ผู้หญิงบอกไปตั้งแต่ครั้งที่แล้ว
ยอมรับไปเลย
ยอมรับเลยยอมรับเลยค่ะ
เออแต่ไม่ใช่คนในงานวันนี้
ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันมีข่าวปล่อยมามั่วน่ะ
เพราะว่า
แต่จะบอกว่าอยากเห็นว่าที่หูแดงเพราะเขินนะคะหนีบเจ็บมาก
เออ
หนีบค่ะไม่ใช่หูแดงเพราะอุ้ยแบบพูดถึงคนในงานแล้วเขิน
จะตัดตรงไหนออน
เออ
หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ตัดตรงไหนออนก่อน
อุ้ยหนีบเจ็บไม่ได้ใส่ดีค่ะแต่หูเรามันไม่ดีเอง
เอ อ
แล้วถ้าเรารับช่อดอกไม้ได้ในงานแต่งงานเราจะเป็นคนแต่งงานคนต่อไปใช่ไหม
แต่หูเขามีน้ำหนัก
เหรอคะ
เลยเลย
ดอกไม้จังปักมือเพิ่งหายเองเนี่ยค่ะ
เออก็คือยืนยันว่าไม่ใช่คนในงานนี้ใช่ไหมเพราะว่ามีคนเข้าใจผิดไปแล้ว
จริงเหรอ
เออ
ใช่ว่าเป็น
จับตามองจับ
ใช่
คนในงานนี้
จ้อง
จับตามองเลยเหรอ
จับตามองจับจ้อง
อุ้ย มีพิรุธหรือเปล่าอ่ะ
เออ
อุ้ย
มีมึงมีคนเดียวเลยค่ะตอนเนี้ย
เอายืนยันให้แบบชัดเจนเลย
ไม่ได้อยู่ในงานค่ะไม่ได้อยู่ในงานนอกวงการนอกวงการ
นอกวงการเนอะ ชื่ออะไร
โอ้โห
อยากรู้อะ
ชื่อ
ชื่ออะไร อ๋อ
มีอี
อ้าว
เออ
กูเหรอ
เมื่อไหร่เปิด
กูผู้หญิง
นี่ไงเปิดแล้ว
เมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่เปิด
เนี่ยเปิดแล้ว
มีกำหนดไว้ไหม
พอ
ไม่มีกำหนดไม่มีกำหนดคือให้มันเป็นเรื่องที่มันแบบเหมือนไปเรื่อยๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่รีบไม่รีบ
เออไม่รีบเนาะ
คำว่าไม่รีบหมายถึงว่า รู้ก็ได้ ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
เออมันไม่ใช่สาระสำคัญที่เราต้องเปิดตัวว่างั้นเถอะ
นึกออกไหม ใช่ไม่ถ้าเห็นเชียร์เนี่ยเอาจริง ๆ แล้วก็มันคนที่ไม่ได้แบบอยู่ดีๆจะเปิดใครเปิดใครอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่าง
เออ
เรารู้สึกว่าคนเนี้ยแบบ
นั้นค่ะ
เรียกอะไรอ่ะเหมือนคนที่เรารอคอยไหมแบบว่าเจอเขาแล้วใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างนั้นไหม
เออ
คือมันก็มีทั้งใช่และไม่ใช่ในที่นี้ก็คืออย่างที่เชียร์บอกค่ะมันคือนิสัยที่บางอย่างมันอาจจะต้องศึกษากันคือเชียร์ว่าระยะเวลาเราไม่ใช่คนที่แบบคุยแป๊บเดียวแล้วเขาเป็นแฟนเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าบางอย่างคือมันไม่ใช่ว่าเขาไม่เข้ากับเราบางอย่างเราก็ไม่เข้ากับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นที่มาว่าเอ้ยทำไมเชียร์ค่อนข้างใช้เวลานานในการศึกษาดูแลใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ กำแพงสูงไหมตอนนี้กำแพงสูงไหมเรื่องการจะเปิดใจ
ไม่สูงเอ้ยเราเปิดไปแล้วไง
เออไม่หมายความว่าเปิดใจที่แบบว่าเออคบหาเป็นแฟน
Open เลย
คนใหม่อะไรเงี้ย
อ๋อเราอันนี้คือเหมือนมันเป็นแบบ step มาตรฐานส่วนตัวอยู่แล้ว
เออ
การที่เราจะคุยกับใครสักคนหนึ่งคุยนานอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ตอนนี้เรายอมรับเลยว่าเรากลัวผู้หญิง
ก็ยอมรับค่ะยอมรับ
มุมมองความรักมันเปลี่ยนไปไหมคะ
จริงๆมุมมองความรักไม่ได้เปลี่ยนนะคะคือสำหรับเชียร์ base แรกที่เชียร์เคยตั้งไว้อยู่แล้วคือเรื่องของความสบายใจทีเนี้ยถามว่าวันนี้เชียร์คุยกับผู้หญิงถามว่าเชียร์
อืม
ถ้าสมมติคนไม่ใช่คนนี้แล้วเป็นผู้ชายคุยไหมเชียร์ก็คุยอยู่ดีไม่ได้หมายความว่าเราจะมาแบบอุ้ยตัดผมแล้วจะคบผู้หญิงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นเชียร์เคยพูดตั้งนานแล้วว่าเชียร์คบคนที่สบายใจฉะนั้นไม่ว่าคนนั้นจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะคือได้มันได้หมดคือมันอยู่ที่แค่ข้างในจริงๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่ได้อยากให้มองว่า
อืม อย่างเดียวเออ อืม ได้หมด เออ
มันจะมีบางความเห็นละกันนึงที่เชียร์ ได้เห็นได้ดูก็รู้สึกแปลกใจแล้วก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่คือเหมือนแบบมันเคยมีคอมเมนต์ที่บอกว่า
เออ อืม
เชียร์ไปทำผู้ชายคนที่แล้วเสียเวลาไปต้องนานอย่างเงี้ยเชียร์ก็บอกว่าเสียเวลาอะไร
อืม เออ
คือถ้าจะเสียเวลามันต้องจบกันไม่ดีข้อแรกข้อสองคือพูดเหมือนเชียร์ไปหลอกลวงเขาอะ
อืม อืม
คนบ้าอะไรทนคบกับใครได้ 2-3 ปีรู้จักกันมาตั้งหลายปีอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้มีอะไรฝืนใจ
เออ
แล้วก็การที่เราจะความสัมพันธ์ไปกับใครลงตัวหรือไม่ลงตัวมันเป็นเรื่องของเราสองคนจริงๆอย่างเงี้ยค่ะคือฉะนั้นแล้ว
อืม อืม
อย่างผมบอกว่าไม่ว่าจะเป็นความรักยังไงก็ตามจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะเราคบเขาที่ข้างในแต่วันนี้ความรักที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปกันต่อเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราเพิ่งมาค้นพบใจว่าเราชอบผู้หญิงจริงๆเราไม่ได้ชอบผู้ชายนี่อะไรเงี้ย
อืม เออ
ไม่เกี่ยวเลยคือไม่ว่าเขาจะเป็นเพศอะไรเรายินดีที่จะคบอยู่แล้วถ้าเขาคือคนที่ใช่สำหรับเรา
มันเป็นเรื่องความรู้สึกไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราเจ็บช้ำใจกับรักครั้งเก่าแล้วเราเข็ดแล้วเราแบบเลยมารักผู้หญิงอะไรแบบนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
เออ
โอ้ยเชื่อว่าชุดความคิดนั้นมันค่อนข้างแบบเป็นกรอบที่จำกัดมากเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือสำหรับเชียร์คือเชียร์ว่าความรู้สึกที่ดีมันมีให้กับใครมันเกิดขึ้นได้กับใครก็ได้ค่ะแล้วเชียร์เชื่อว่าสมัยนี้ทุกคนก็จะเป็นอย่างนั้นด้วยก็จริงๆต้องขอบคุณยุคสมัยนี้นะที่มันทำให้พื้นที่ของความหลากหลายเนี่ยมันเห็นความรักที่หลากหลายมากและเชื่อว่ามันน่ารักมากนะคะ
อืม เปิดกว้าง
ก็ยินดีกับทุกความ ความรักที่มันลงตัวแล้วกัน
เออ
แต่จริงๆคนก็คลั่งรักลุคนี้ของเชียร์มากเลย
ค่ะ
เออคนที่ต่อคิวจะทำยังไงอ่ะ
กลายเป็นว่าแบบ ทุก
สาวๆ
เฮ้ย
คนแบบ
หนุ่มๆที่ต่อคิวอ่ะ
ไอ้นี่ลุคนี้เราอ่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณนะขอบคุณที่ชอบจริงๆนะอันนี้เชียร์ขอบคุณมากเพราะว่าตอนแรกอะตอนที่เชียร์จะตัดแต่เชียร์ก็ไม่มั่นใจจริงๆว่าแบบเฮ้ยการที่เราจะตัดสั้นขนาดนี้มันรอดไหมวะอะไรอย่างเงี้ยมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็กลายเป็นว่าพอตัดมาแล้วเนี่ยมันค่อนข้างมีเสียงที่ชื่นชมเยอะมากๆก็ต้องขอบคุณนะคะอะไรอย่างเงี้ยคือ
เออ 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 เออให้บอก
มีทั้งผู้หญิงผู้ชายชอบคือคุณผู้หญิงบางคนก็อยากจะตัดอะไรอย่างเงี้ยตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนก็บอกว่าอยากตัดตามแต่สามีห้ามไว้อะไรอย่างเงี้ย
ตัดตาม อ่าจริงไหมว่าเข้าวงการผมสั้นแล้วมันออกไม่ได้เลยเหรอ
ออกได้ไหมล่ะ
ไม่ได้แล้วจริงไหมทรงต่อไปเขาบอกว่าเชียร์ฑิฆัมพรจะโกนหัว
<laughs> อ้าวก็ใช่นะ
ไถ่ข้าง
เออ
ปั่นอีกแล้ว
เริ่ม
ถ้าเพื่อนเชียร์ได้มงใหญ่
เอออ่ะ
เชียร์โกนหัว
พูดแล้วนะ
อ่ะไม่จริง <laughs>
<laughs>
โกนหัวเข่าโกนหัวเข่าคนบ้าอะไรเฮ้ยเอาสิได้ถ้าเพื่อนเชียร์ลงมงใหญ่จริงได้จริงเชียร์โกนหัวเลยอ่ะ
จริงเหรอ เออ อันนี้ประกาศผ่านสื่ออย่างนี้ด้วยเหรอ
เอาพาสื่อเลย
โกนเฉยๆก็ปวดฉี่ด้วย
แต่ไม่ใช่ไม่น่าเชื่อนะไม่ใช่แค่เชียร์นะพี่กิ๊กกี้ก็โกนนะ
ก็โกนด้วย
อ่า
อ่ะ
ไปด้วยกันเลย
เพื่อนรักนะเห็นไหม
ทุกคนแพนกล้องทุกคนแพนกล้อง
ถามกูไหม
ฮะ
ถามกูก่อน
ตอนนี้มันนะถามก่อนแล้วว่ามึงจะสามอย่างเงี้ยถามมันหรือยัง
ไม่ถามมันจะไลน์หามึงกับกูว่าพูดอะไรกันออกไป
ค่ะ
เออ
ก็พูดไงคือคุณจะประกวดไม่ประกวดเราไม่รู้แต่ถ้าคุณประกวดแล้วประสบความสำเร็จดิฉันจะโกนหัวให้คุณ
เออ จะให้
บวชให้เลยบวชให้
ท้าทาย นี่
เราคุยไปเรื่อยๆเราคุยไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จบไหมจบไหมจะข่าวจบไหมเออ
ตอนนี้จบยัง
จบค่ะ
ไม่จบเดี๋ยวจะไปเรื่อยๆมา
จากที่เชียร์กล้องนี้ครับ